สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้กันนะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะมาเริ่มจากตัวตนวาสนาของชาวลัคนาราศีกันย์กันก่อนนะครับคุณได้ไพ่ท้าวทัตตรสนะครับแสดงให้เห็นได้ว่าหากชาวลัคนาราศีกันย์คนใดที่มีความมุมานะมีความพยายามถือศีลประพฤติดีช่วงจังหวะเวลานี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองและให้โอกาสดีๆกับชาวลัคนาราศีกันย์ ใครก็แล้วแต่ที่กำลังรอจังหวะรอโอกาสแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีปัญหาอยู่บ้างก็จะค่อยๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองและหลักฐานบ้านช่องนั้นชาวลัคนาราศีกันย์คุณได้ไพ่ท้าววิรูหกและได้ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบแสดงให้เห็นได้ว่าช่วงนี้ที่อยู่อาศัยของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่อาจจะต้องคอยซ่อมแซมคอยรีโนเวทอาจจะมีปัญหาจุกจิกความเสียหายที่เกิดขึ้นกับหลักฐานบ้านช่องนะครับอาจจะต้องเสียเงินเสียทองไปกับการดูแลซ่อมแซมหรือในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือซื้ออะไรมาเพิ่มเติมตกแต่งสวยงามก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้การเงินโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นคุณจะเป็นเสาหลักให้กับคนในครอบครัวหรือกับคนรอบข้างค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับในกรณีที่ใครก็แล้วแต่ที่ทำงานหรือทำกิจการไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือจะเป็นนักธุรกิจนะครับช่วงนี้คุณจะต้องมีความมั่นใจแล้วก็เอาตัวเองเป็นหลักให้มากพอสมควรสักนิดหนึ่งนะครับพยายามให้คนในปกครองของคุณนั้นอยู่ใต้อำนาจของคุณจะทำให้การงานของคุณนั้นจะมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะถ้าหากว่าคุณปล่อยปละละเลยแล้วโอกาสที่จะเสียหายมีอยู่สูงเลยทีเดียวฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองคุณจะต้องเป็นผู้วางแผนคุณจะต้องเป็นผู้วางกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆจะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะควบคุม control และเป็นเสาหลักให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีครับในเรื่องของญาติมิตรพี่น้องและในเรื่องของบุตรบริวารนั้นคุณได้ไพ่เทพธิดาแมงป่องและได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณนะครับแสดงให้เห็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ย ญาติพี่น้องของคุณเนี่ยอาจจะมีภาวะที่อาจจะทำให้คุณนั้นมีความเป็นห่วงเป็นใยหรือคุณโตคุณเองนั้นอาจจะทำให้ญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดนั้นเป็นห่วงเป็นใยคุณก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็ดีจะเป็นในลักษณะของการเป็นห่วงเป็นใยที่ไม่ทิ้งกันนะครับยังสามารถที่จะให้ความปรึกษาให้ความร่วมมือในการที่จะแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นและทำให้มีอุปสรรคขวากหนามก็จะทำให้คุณนั้นค่อยๆคลี่คลายปัญหาอุปสรรคนั้นได้นั่นเองนะครับในเรื่องของบุตรบริวารนั้นต้องบอกว่าช่วงนี้จะส่งเสริมทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่ดีกับชีวิตมากยิ่งขึ้นเขาอาจจะค่อยๆกระตือรือร้นปรับปรุงตัวเองจะทำให้คุณนั้นได้รับการสนับสนุนหรือได้รับแรงหนุนที่จะทำให้การงานของคุณนั้นหรือในช่องทางทำมาหากินของคุณนั้นมีอัตราการเติบโตที่ดีขึ้นหรือมีช่องทางมากขึ้นนั่นเองนะครับในเรื่องของอุปสรรคขวากหนามในช่วงจังหวะเวลาเดือนพฤศจิกายนนี้คุณได้ไพ่สัจธรรมแสดงให้เห็นได้ว่าช่วงนี้คุณจะต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นหากใคร ประพฤติดีคิดดีทำดีมาโดยตลอดเชื่อได้ว่าก็จะมีวัฏจักรที่จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นให้กับตัวคุณจะมีเรื่องสมหวังให้กับตัวคุณแต่ถ้าหากใครประพฤติไม่ดีคิดไม่ดีหรือไม่กระตือรือร้นไม่ขยันก็อาจจะได้รับผลกรรมในสิ่งที่คุณได้ทำมาก็ขอให้คุณได้ปรับปรุงตัวและจะทำให้คุณนั้นมีความเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในเรื่องของคู่รักในช่วงจังหวะเวลานี้ของชาวลัคนาราศีกันในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณได้ไพ่รจนากับสังทองนะครับคนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะได้มี ต้องเรียกว่าพบปะเจอเจอนะครับกับคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าเราเนี่ยไม่ค่อยถูกใจเขามาตั้งแต่แรกแต่ไปไปมาๆอาจจะเริ่มคบหาหรือว่าอาจจะเริ่มศึกษานิสัยกันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับแต่สำหรับบางคนเนี่ยถ้าหากเริ่มคบหากันแล้วก็มีโอกาสได้เช่นเดียวกันที่จะมีความคิดที่แตกต่างกันมีความคิดไม่เข้ากันนะครับซึ่งจะทำให้เหมือนกับว่ามันจะเดินทางไปต่อไม่ได้แต่ก็ขอให้คุณได้ใช้เวลาในการศึกษาก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณนั่นเองนะครับสำหรับคนที่มีคู่หรือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของทัศนคติความคิดในอนาคตข้างหน้าร่วมกันว่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าค่อยๆพูดจาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันก็จะสามารถจับมือและมองไปในทิศทางเดียวกันได้เป็นอย่างดีนะครับบางคู่นั้นอาจจะชักชวนกันไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเสริมความงามเสริมความหล่อให้กับคู่รักของตนเองอาจจะทำศัลยกรรมให้บุคลิกดีขึ้นก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของปัญหาในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีกันอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอ่าเป็นไข้หวัดตามท้องฟ้าอากาศที่อาจจะค่อนข้างที่จะแปรปรวนนิดนึงนะครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของสภาพอากาศที่อาจจะทำให้คุณนั้นเป็นไข้หรืออาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะเพลียทำอะไรก็ไม่สะดวกสุขภาพก็จะเป็นไปตามสภาวะอากาศที่คุณจะเจอเจอถ้าหากเป็นไปได้ก็พยายามเลี่ยงตากแดดตากฝนในช่วงนี้เพราะไม่อย่างนั้นคุณก็จะมีโอกาสเป็นไข้ล้มหมอนนอนเสื่อได้นะครับเนื่องจากว่าคุณได้ไพ่พระพิรุณมีโอกาสที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับทางด้านสภาวะอากาศค่อนข้างสูงเลยทีเดียวความสุขความสมหวังในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีกันคุณได้ไพ่พระเกศมงคลนะครับแสดงให้เห็นได้ว่าช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางเปิดหูเปิดตาในสิ่งใหม่ๆซึ่งจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่ดีนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภและได้สิ่งต่างๆที่เป็นทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะมีการเดินทางท่องเที่ยวสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้คุณมีความสุขในช่วงระยะเวลานี้นะครับในเรื่องของลาภยศชื่อเสียงและการงานอาชีพนั้นคุณได้ไพ่พระยมราชและได้ไพ่พญาราชสีห์นะครับต้องเรียกว่าในช่วงจังหวะเวลานี้ชาวลัคนาราศีกันบางคนนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนะครับถึงคนที่อาจจะไม่หวังดีกับคุณหรืออาจจะเป็นในลักษณะที่คุณเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานคุณเริ่มมีหาโอกาสใหม่ๆแต่คุณต้องทำอะไรด้วยความรอบคอบนะครับชาวลัคนาราศีกันช่วงนี้อาจจะมีความเสี่ยงอะไรหลายๆเๆอย่างในการที่จะทำงานหรือในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทำอะไรด้วยความรอบคอบแต่คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคนที่พัฒนาหรือมีความอดทนในการทำงานในการที่จะเพิ่มพูนทักษะตัวเองให้ดีขึ้นรับรองได้ว่าชาวลัคนาราศีกันย์ในกลุ่มนี้จะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานและจะได้รับชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นสรุปแล้วชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณได้ไพ่ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยต้องบอกได้ว่าชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงนี้คุณควรจะปรึกษากับคนใกล้ตัวทำอะไรกับคนใกล้ตัวนะครับจะเป็นสิ่งที่ดีมีโอกาสได้คู่ค้าใหม่ๆมีโอกาสได้ร่วมมืออะไรใหม่ๆก็ขอให้คุณนั้นพยายามอย่าใจร้อนอย่าใจเร็วพยายามค่อยๆคิดค่อยๆปรึกษาค่อยๆคุยค่อยๆดำเนินการไปจะทำให้หน้าที่การงานของคุณนั้นดียิ่งขึ้นรวมทั้งแม้กระทั่งความรักหากให้ความรักความอบอุ่นและพูดจาอย่างเข้าใจกันรับรองได้ว่าความรักของชาวลัคนาราศีกันย์เดือนนี้ก็หวานไม่แพ้ในราศีอื่นๆเลยทีเดียวนะครับดังนั้นไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคใดๆขอให้คุณนั้นอย่าพยายามที่จะอยู่กับตัวเองคนเดียวพยายามที่จะหาคนใกล้ตัวที่คุณนั้นรักและเชื่อถือและเชื่อมั่นปรึกษาหารือจะพบทางออกที่ดีร่วมกันและจะมีโอกาสที่ทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ